อ้าวสวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ป่ามันตอนนี้กำลังถางป่ามันอยู่ วันนี้ก็มาดูสภาพ วันนี้จะพาก็ไม่มีอะไรเลยก็นี่มาพามาดู เอออุปกรณ์ของผมนี่แหละ มันปรับปรุงแล้วคิดว่ามันดีนะมันดีคือมันดีมากเลยเครือพวกเนี้ยเครือพวกเนี้ย เนี่ยเครือพวกเนี้ย มันก็ผ่านฉลุยอะวิ่งผ่านฉลุยเลย อันนี้ก็เหล็กค้ำคืออุปกรณ์มัน ค่อนข้างจะนี่เติมน็อตเข้าไปหน่อยเพราะว่าอุปกรณ์มันก็ใช้งานหนักมันก็เลยตู้เนี่ยตอนนี้ก็เนี่ยใบจักรผมตอนนี้เปลี่ยนเป็นอย่างนี้แล้วนะแต่ก่อน ใช้วิธีขันน็อตเนี่ยขันน็อตสองรู ใช้ใบโรตารี่ขันนะแต่นี้ใช้คัดท้ายคัดท้ายเก่าเอามาตัดใส่เลย ก็ ประหยัดน็อตเปล่าไม่ใช่ประหยัดน็อตอะไรหรอกก็คือเอ่อเครือมันจะพันที่หัวน็อตใช่ไหมล่ะแล้วที่เราก็ ตัดเราออกเราก็ใช้วิธีเชื่อมติดเอาเนี่ยเชื่อมติด เชื่อมติดก็รอยเชื่อมก็โอเคก็พอดูได้มั้ง ก็ พอใช้อย่างนี้แล้วคือเครือ การพันเครือก็ลดลงแต่ก่อนใช้สี่ใบนะขวงสี่ใบทีนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นแปดใบโอเคแปดใบใช้ดีกว่าเนาะใช้ดีกว่าใช้ดีกว่าสี่ใบ เพราะคือมันเบามันสุกได้ถ่วงดีกว่ากันหน่อยนึง แล้ว มันก็ลดอาการพันของเครือได้นี่ ส่วนข้างล่างข้างล่างนี่นี่ข้างล่างโมเดลในวันนี้ นี่ตัวนี้เลย ใบ จักรใบจักรหน้าตาอย่างนี้หาซื้อไม่ได้ตามท้องตลาดนะทำเอา คือมันเป็นคัดท้าย คัดท้ายรถไถอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนเออเคนี่ไง คัดท้ายรถไถอันนี้สติกเกอร์ก็ตัวสองรูดมาละนี่คัดท้ายรถไถมองเห็นไหม นี่เบอร์ ยี่สิบสี่เออฮะหนาห้ามิล อันนี้ เป็นคัดท้ายรถไถ ของ ไม่รู้อะไรไม่รู้แต่ว่ามันเป็นคัดท้ายตัวสุดท้ายเบอร์ยี่สิบสี่เออเบอร์ยี่สิบสี่นิ้ว เอามาตัด เอามาตัดใส่ โอเคใช้ดีนะไอตัวนี้ใช้ดีเลยเพราะว่าใบมัน เนี่ยองศาแต่ว่าต้องทำองศาอย่างนี้นะเนี่ยดูดูปึ๊บนี่ ด้านนี้ไม่มีคมเพราะเราไม่ได้ฝน แต่ด้านนี้เราจะทำคมด้านนี้เราทำองศาให้มันเอียงๆหน่อย เอียงๆนี่คือถ้าเครือมันปึ๊บ ถ้าเครือมันเข้าอ่ะปึ๊บอย่างเงี้ย ใช่ไหม ถ้ามันไม่ขาดมันหลุดออกข้างมันหลุดออกด้านนอก มันก็ไม่พัน แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นไอ้ตัวบนเนี้ยมันพันนะ เนี่ยพอตัวบนเนี่ยมันจะชนแล้วมันมันไม่ ถ้ามันมันเกิดมันไม่เข้าปั๊บมันก็จะห่อไปเลยอะ เออมันก็จะห่อเงี้ยปึ๊บเนี่ยห่อไปเงี้ย เออมันก็จะห่อไปเงี้ยแต่ไอ้ตัวเนี้ยโอเค ใช้ได้ใช้ดี เออก็เลยก็มาบอกต่อสำหรับใครอยาก ใช้แปลงใส่เลยเนี่ยเจาะ เจาะรูสี่รูเองใส่โอ้โห อันนี้ ก็ดูรูดูรูของเก่าก็แล้วกันนะรอยเจาะระแวมเลยคือปรับปรุงมันหลายรอบเหลือเกิน รอบไหนมันจะดี เออไอเนี้ยที่ว่าดีสุดนะแต่ว่าก็แพงหน่อยนะอันเนี้ยเก้าร้อยแปดสิบนะเก้าร้อยแปดสิบแพงหน่อยนะ เออมันใบละพันกว่าก็มีแต่ว่าเราก็โอ้เราก็ลองทดลองงานใช้ก็ใช้ละแปดเก้าร้อยแปดสิบนะขนาดกลางๆ ก็ดีนะอันนี้มันตรา อะไรจิงโจ้วะโอ้โฆษณาให้เขาอีกเอา เอาไม่เป็นไร โอเคเนี่ยมันใช้ดีนะแต่ตัวบนนี้ก็ มันก็พอใช้ได้นะแต่ต้นมันอ่อนๆหน่อยมันก็เข้าดีแต่ว่านี่ว่าจะไปปาดให้มันองศาให้มันเฉียงๆหน่อยเหมือนกับข้างล่างมันจะได้ ไม่พันเครือก็ ข้างบนก็พอเชื่อมก็ใช้ได้นะเพราะว่า เนี่ยรอยเชื่อมมันก็หักมีหักเหมือนกันนะเนี่ยรอยหักเห็นไหม เดี๋ยวเฮ้ยแสงไม่มีเว้ยเออนี่ เห็นไหมรอยหักมันก็มีเหมือนกัน แล้วเราเราก็เชื่อมใหม่เห็นไหมรอยมันรอยมันเชื่อมใหม่สองรอบ อันนี้รอบเก่าอันนี้รอบใหม่ ก็คือมันก็โดนต้น นางดำมะเค็งเขาเรียกมะเค็งหรือเปล่าเออถ้าว่าเขาเรียกมะเค็งบ้านเราเรียกนางดำนะ ไอ้ต้นดำนางดำที่มันขึ้นขึ้นมา มันก็คิดว่าต้นเล็กๆเนาะมันไม่น่าเป็นไรมันก็หักเหมือนกันนะ แต่ข้างล่างนี่โอเควาน เมื่อวานนี่ก็ล่ำ ชนตอ ขนุนเออ ชนตอขนุนมาแล้วไม่เป็นไร <laughs> แต่ใบคดว่ะตัวบนตัวตัวตัวนี้คดเลยตัวบนคดแต่ตัวแต่ตัวลาใบไม่หัก ชุดก่อนนี่ชนไม่ชนไม่ได้เลยชนที่อะไรหักทุกทีใบอันนี้อันนี้ก็ชนโคร่มไปแล้วเออไม่หักว่ะโอ้ดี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  ถือว่าทนดีอ่ะโอเค งั้นก็ <coughs> งั้นก็โอ้ ยามเช้าเอองั้นก็สวัสดีครับ เดี๋ยวมีอะไร ดีๆเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังใหม่เนาะโอเคงั้นก็สวัสดีครับ